โอเค คือผมมาจากอนาคต ผมจะมาบอกคุณ คุณนั่นแหละ คุณ ผมจะมาบอกคุณว่า คุณอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คลิปนี้ ถ้าคุณไม่ยอมกด ไอ้เจ้าเครื่องซักผ้านี้จะมีอะไรเกิดขึ้นมา ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ดู
ครับสวัสดีครับ นี่ต้องสู่ Ball2930TV กันด้วยครับ เย้ วันนี้จะมาเล่น Dirty Trip กันนะครับ ก็โอเคนะ เราถ้าเหมือนว่ามันไม่อะไรเกิดขึ้นข้างหลัง เอ้ยหยุดอีเอ้ยหยุดเอ้ย ก็คนที่มาตอกผมข้างหลังนะครับ คือคุณโตโน่เฮ้ย มึง เดินเดินเดินมาข้างหน้าเดินเดินมาข้างหน้า เดี๋ยวจะโชว์รูปแบบโอเคนะ เฮ้ยไอ้นี่คือคุณโตโน่นะ ที่ได้แซง subscriber ผมไป10กว่า sub เกลียดมึง โอเคมา ไป ไปกัน
คามาเซ่
เฮ้ย ไม่เข้าอ่ะไม่เข้านะ
เบเบ้
เอ้ยโยไอ้นี่คือ รถ เก๋งของแม่ไงล่ะ
เย้
นี่รถเก๋งของแม่เรา โคตรเฟี้ยวเงาะ นี่รถเก๋งแม่เรา
รถเก่งของพ่อเอ้ยไม่ใช่
เอ้ย พ่อเราไปตั้งนานแล้วเว้ยเราไม่มีพ่อเรามีแต่แม่ ก็เพราะมึงตอกพ่อ
เกิด
มึงตอกพ่อดูมึงตอกพ่อ500 ล้านครั้งนี่กูไม่เคยตอกพ่อกูไม่เคยตอกเลยเฮ้ยกูไม่เคยเพราะมึงคนเดียวเลยเหี้ยทำให้พ่อเราตายอ่ะ
มึงบอกพ่อได้ไงอ่ะ
เฮ้ยยังไม่เคยตอกพ่อเฮ้ยอย่าว่าคนอื่น
ลูกเขาพี่
ช่วยด้วยนะครับว่าใครตอกพ่อจนตายหนึ่งคือผมสองคือโตโน่ช่วยด้วยนะครับ
ใครเขาเลยมึงนะ
เฮ้ยยังไม่ทางหรอกกูไม่เคยตอกพ่อกู
คือจะจริงไม่ได้
กูคือลูกที่ดีกูคือลูกที่ดี
ไม่ดีอะไรยังมึงดังพ่ออยู่ดิ
เฮ้ยกูไม่เคยขโมยตังค์เลย
มึงพ่อเติมพุทธ ที่มึงใส่อยู่อ่ะ
ไม่เคยกูไม่เคยเลย กูรู้ประวัติมึงเชียวกูเคยสนับสนุนโคมเนี่ยกูรู้ประวัติมึง
มึงสวนที่อะไรไอ้สัตว์
กูรู้
ไม่มี
กูรู้ว่ามึงดูหนังบอกเลย
เขาก็ไปดู
กูไม่เคยอ่ะ
เลยยังไม่รู้จักหนังโป๊ยังไงไม่รู้จัก
อันนี้ต้องเซ็นเซอร์ไว้อันนี้ต้องเซ็นเซอร์ เออเดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ไว้
ที่คุณนี้อ่ะ
กูคิดนี้อ่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
เฮ้ยยังไม่เกี่ยวเลยมึงอยู่ในคลิปด้วยมึงอยู่ในคลิปด้วยเหี้ยมึงอยู่ในคลิปด้วยเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่รู้จักช่องกูไง
มึงเคยดูช่องนึงไหมไอ้เหี้ยช่องเยอะ ช่องมีคนหนึ่งช่องมีคนหนึ่งอ่ะที่ดีเดียวแฟนเอสองดีอ่ะ
อะไรวะ
ลืมชื่ออะไรยังเฮ้ยกูไม่ได้หาคอแรงนะ
โว้ยชิบะกันนะ
อ๋อไอ้เหี้ยชิบะไม่กันหรอกมันเป็นมิตร
ไอ้ที่อะไรไม่กล้าฉีด
เฮ้ยมึงจะพูดอะไรดิชิบะมันน่ารักตาย
ไม่กล้าชีพ
เดี๋ยวจะลงภาพไปดูเลยว่าชิบะมันน่ารักขนาดไหน น่ารักก็จี อ่ะ ไปกินไก่กระดานที่เชียงบุรีกันเลย กูไปแล้วเฮียกูไม่ลอยโดแล้ว
เอาไฟฉายไปด้วยดิ
พร้อมนะ
ขอขับได้ปะ
ไม่
ได้
เอาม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 าเฮียขับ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 เฮียขับขับเธอขับเธอ
แต่
ขับเธอเยี่ยม
เอามาใส่กันนะ
เดี๋ยวจะไปกิน
แวะ
ไม่ต้องละ ได้โอเคไป เฮ้ยอย่าทิ้งกู เฮ้ย เฮ้ยอย่าทิ้งกู
ขึ้นมาดิ
อ้าวกูตีเลย ไม่ปีดอ่ะเป็นคนอะไรวะ
ปิด
เฮ้ยเปิดไปทำไมวะ
ไม่เปิดไม่เปิดมันเปิดเอง
เปิดไปเองก็บอก
ไปชนผิดแล้ว ขับรถไม่มองกูจะขับรถแบบไม่มองทางเลยเพราะกูเป็น professional ไอ้กินบอกทางให้กูด้วยนะ
ตรงไปเรื่อยๆเลย
โอเคเลย ลองไปนะ
ตรงไปเลย
โอเค กูไม่มองทาง
เฮ้ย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  เฮ้ย เลี้ยวขวา
มึงไม่บอกกูอ่ะ
มึงอ่ะรีเอามาย่อกูขับเองก็ได้ไหม
อะไรของกู ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ เดี๋ยวบ้ากูจะขับผ่าน เอ้ย ขึ้นทำไมเนี่ย
เฮ้ยเสือก
เดี๋ยวตกกระบาลกูเอามีดอิโต้ฟันมือ ได้
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
มึงเห็นไดนาไมต์ในกระป๋องปะเห็นไดนาไมต์ในกระป๋องปะ
เออไอ้เหี้ย
กูจะมาทุบใต้ท้อง
เออได้
ถือใต้ท้องรถเลย
เฮ้ยนั่นมันคือแม่เรานะเว้ย
รถแม่อะไรเราอุ้ยไม่สำคัญด้วยไม่ต้องไปหาแม่หรอก
ก็วันนี้มีการอัปเดต
รอดได้ไงวะ
ไอ้รู้
รอดได้ไงวะ
ก็ เฮ้ย ก็เดี๋ยวจะอ่านที่มากับการอัปเดตนะครับก็วันนี้จะมีปืนมาใหม่เฮ้ยตี ก็จะมีปืนมาใหม่นะครับคือปืนเลกันปืนบับเบิ้ลแล้วก็ปืนอีก หลายอันเลยนะครับที่ผมไม่ได้บอกก็อันนี้ที่ผมดูมาได้ก็คือช่องอื่นนะครับก็ นั่นแหละ นะ ผมไม่ได้สมัคร Discord ก็ ไม่ได้ ไอเดี๋ยวใช่ตอนนี้ผม
น่าสู้1,000 เมตร
สมัคร Discord แล้วนะครับคือ Discord มีม คือนะเพราะว่าจะได้ทำมีมช่องมีม
ตามมาเล
สักคลิปหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ข้างใต้คลิปเลยนะครับก็ ฝากเข้า วี
มีคนบ้ามีคนบ้าไม่มีอุ้ยหวานเจี๊ยบ
มี
ไหนนะ
ข้าง
มีถอยก่อนถอยก่อน
เอ้ยไม่ต้อง
เออ
กูจะขวาน
กูจะปาวาลีน้อง
มาดิยี่ของขวานกับปานวาลีอ่ะ
ข้าให้โอกาสเจ้าหนี
เปียวมากกว่ามึงอ่ะ
ถอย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 มันจะโดนมันจะโดน
อ๋อ มึงโดนกู
หัน
โอเค
ซิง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 หั่นเนื้อหั่นเนื้อ
มึงจะกินเนื้อมนุษย์เหรอ
ใช่แล้ว ซิงอ่ะซิง เออ ซิงทำอะไรกูทำอะไรกูทำอะไรกู มาดิเอ้ยไก่
ช็อกโกแลตกูเฮีย ของกู แล้วก็เนี่ยของมึง
ไหนไหนไหน เก็บกัน โอ้ thank you
เดี๋ยวข
เฮ้ย
อดูนี้ก่อนโอ้โหดีเซลกับออย
เอาไปเก็บไว้ในหลังรถก่อนเวลาที่ยังไม่หิวอ่ะเวลามันยังไม่หิวมากอ่ะเก็บไว้ในหลังรถก่อน
อันนี้จะต้องเอาไปขายด้วยของจำเป็น
เดี๋ยวเราไม้เก็บไว้บนหลังรถ
เก็บไปทำไมวะ
เก็บไว้ไงเวลามีแบบอะไรข้างในอย่าเผลอจุดก็พอ เออ
<laughs> เฮ้ยวางระเบิดโดนตุ โอ้ระเบิดโอ้เสียไปแบบฟรีๆเลย
เผลอกดอี
อ่ะไป
ไปข้างหน้าเห็นไหมขับชนมันนะ
มึงขับโจรได้เหรอ
ขับชนได้ ผ่านหน้า โดนเถียงลาย
กูโดนถุยน้ำลายใส่หน้ามา เฮ้ยก้อนหินก้อนหินนี่ชื่อก้อนหิน
ชนแม่งเลย ข้างหน้าบักเอก
เฮ้ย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 ไอโดโดโด
ชน
ไอโดโดโดของไอ้ยี่ของโอ้ไอโด เด็ก
ไม่มึงแปะไว้ขนาดถ้ามึงแปะไว้มึงก็ไม่ผิด
กูไม่ได้แปะ
อ้าว ไม่ต้องเอา
เดี๋ยวไปดูของแป๊บ
2,000 เมตรแล้ว น้ำมันจะหมดเฮ้ย
ฮะจริงดิ เอ้ยน้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมด
ข้างหน้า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 
ข้างหน้าบ้านพอดีเลยไปพอดีเลย
บ้านเราพอดี
เบรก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 
ขอดูก่อนดูก่อนคืออะไรวะ
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันดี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 
โอ้ปั๊มน้ำมันกลับบ้าน
เอา
มาจอดใกล้ๆก่อนไปจอดใกล้ๆก่อน เฮ้ยนี่มันบ้านหลังใหม่นี่นะหรือว่าบ้านมันติดกับอันนั้นวะ เฮ้ยเพิ่งเห็นบ้านติดกับปั๊มน้ำมัน
มาบ้านติดกับมันอ๋อ มา
ดูของก่อนดิต่อดูน้ำมันก่อน
โอ้โหซอมบี้มีกัน4 คนเลยเอ้ยสามสามสาม
แก๊สโอเคอย่างนี้หน่อย นี่ก็แก๊ส
มีขนมปัง
ข้างในมีอะไรบ้าง
น้อยนิดว่ะ
สี่คนเลยเหรอ
สามสาม
ถอยก่อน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 มาก่อนถอยมาก่อน
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอวางของ
ตายสิวะ
แล้วน้ำมันแรง
จากแล้วข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง
มึงไปดันรถไปไปดันรถไป
ไปทำไมวะ
ดันรถมาเติมน้ำมันอ่ะ
อ้าวกูเผลอถอดล้อเลย เอา ไอ้เหี้ยแมลงมันมาหาเราเว้ย
เดี๋ยวต้องดูว่า
ไอ้แมลงมันไอ้แมลงมันมาหาเราเลยเว้ย
เออมันโดนกูว่าโดน กูว่านะไม่คุ้มและถ้าเราไปฆ่ามันไม่คุ้มเสียเวลาเปล่าๆเนี่ยกูโดน
พอแล้วมั้ง
ถอยไปถอยไป
ไปหยิบน้ำมันก่อน อ๋อนี่ไงน้ำมัน ตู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 เติมน้ำมัน เว้ยเลย
อืม เออมือกูมือกู
น้ำมันอยู่ทางไหนวะนี่เหรอ อ๋อ แม่งต้องเดียวอ่ะ
เหมือนที่เหมือนจุกมันจะจมว่ะ
เดี๋ยวจะไปดูในบ้านก่อนนะ
ในบ้านไม่มีอะไร
คือไม่ใช่ไอ้ตรงเคาน์เตอร์เผื่อจะมี
เคาน์เตอร์เหรอ ไม่มีเลยไม่มี
อ๋อ มีแค่ขนมปังมา
มากิด มึงดันรถเป็นปะ
โอ้โห แต่เราเออเดี๋ยว
มึงดันรถให้หน่อย
ลองลอง
ดันรถให้หน่อยเดี๋ยวกูคุม บอกนะว่าออยหมดอะ
นี่ได้แล้ว
เออมึ
ไอโดครับไอโด
งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ เออ
ไอโดมีเลี้ยวนะมึงแล้ว เดี๋ยวก็แบบ
โอเค พี่กิดปิดกระโปรงหน้าได้ปะกูมองไม่เห็นปะ ปิดกระโปรงหน้า
เฮ้ย เฮ้ยล้อหลุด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 
เฮ้ย
โอเคไป
ดันรถดันรถดันรถ
พา
ว่าเราเจอบ้าน
ยุลมมา
เอารถไปรถก่อนเอารถก่อนรถก่อนรถไปรถก่อน
พายุลม มาไม่สายเว้ยมันคืออีเวนต์ลม
ว่าไม่ใช่นะ
โอเคมันเป็นพายุโอเคมันเป็นพายุทรายโอเค
ผิดผิด ทำไมต้องมาดวงซวยด้วยวะ
เราต้องเร่งเวลาแล้ววะ
เราตัดไปตอนที่เราเจอบ้านกันดีกว่า
โอเคนะครับตอนนี้ผม ได้เดินมาที่ shop ก็เพราะว่าน้ำมันเราหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ ผมอาจจะต้องขอไปด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีรถตู้ลอยมา คือมีเด็กแว้น ขับรถซิ่ง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้ามาหาเราอ่ะ
วันนี้คุณกำลังจะเห็น รถยนต์ขับเคลื่อนด้วยมนุษย์นะฮะ
<laughs> ก็ตอนนี้น้ำมันเราหมดผมได้เจอ shop พอดีเลยไม่ใช่ดีคุณด้วยได้เจอ shop เปิดเอาได้ปะ
ข้างในมีอะไรบ้าง
water อู้ water โอ้
2,000 เมตรแล้ว
ไม่มีแก๊สเลยอยู่ ขอซื้ออาหารตุนไว้ก่อนละกัน แฮมเบอร์เกอร์กี่บาท25โอเค โดนัทกี่บาทลุง60โอ้กูไม่มีตังค์
มีอยู่ 61ผมไปซื้อ ออกมารับรถโอเค
50 พอดีเลย มันมีน้ำมันว่ะ
ไปหยุดนะ ลองเดินไปลองเดินไป
มันมี oil กับดีเซล ไม่มันมี oil ดี มันมี oil ดีเซลแล้วก็ water แต่มันไม่มีแก๊ส นี่นะครับ
ไหนวะ
นี่คือรถของเรานะครับที่ขับเคลื่อนด้วยมนุษย์
อ๋อ วอเตอร์ดีเซล ออน อันนี้
เราอุตส่าห์มาไกลแล้วนะเนี่ยยัง
เราซื้อขนม นี่ 85 บาทมา
มึงซื้อสัก2 ชิ้นได้ไหมอ่ะ
ซื้ออะไรมั่งอะ
คืออาหารอ่ะ
อะไรมั่ง
กูขอเอาลูกซองก่อน
มึงมันอย่างนี้
กี่บาทวะ
มึงยังไม่เหรอ
เฮ้ยลุงแดง ผมอยากยิงคุณอ่ะยิงได้ปะ โอ้โห150กูวางดีกว่าวะ
อย่ายิงเหอะอย่ายิงเหอะอย่ายิงเหอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
แต่คนจบคลิปไหมไอ้กิจหรือว่าต่อหรือว่า
อ๋อยอ เนี่ย
แค่นี้
เนี่ย
จบคลิปเถอะไว้ต่อ
อ๋อ
EP 2ไหม
เออก็ได้
ต่อ EP ต่อไปนะ ไปลาคลิป
อันนี้คือ EP ที่6แล้วนะ
ไปจบคลิปกัน
เออไม่มึงวางก่อนมึงวางเดี๋ยวกู จะยิงมึงก่อนเดี๋ยวกูจะยิงมึงก่อน โอเคนะหันหลัง
เอออย่า
หันหลังหันหลังหันหลัง
เพิ่งจบคลิปก่อนจบคลิปก่อน
หันหลังหันหลัง โอเคนะ
วางวางวาง วางวางวาง
ไม่วาง
ไม่ดีออกแล้วคุณรู้ว่าเก็บได้เปล่าวะ
งั้นเอาเดี๋ยว
วาง เก็บได้เปล่าวะ เก็บไม่ได้
อ่ะขวานกูอยู่ไหนวะ ไอโด มึงหยิบคาตานะหน่อยได้ไหม
อันนั้น
มึงหยิบคาตานะหน่อย
ไม่ดีออกแล้ว ไม่
มึงลองไปขายโอ้ย โอเค งั้นก็เราก็จบเฮ้ยวาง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  มึงเหี้ยเหรอ วางไอ้เหี้ยวาง ก็ งั้นก็เราจะจบเอาไว้กันแค่นี้ก่อนนะครับงั้นก็เอาไว้คลิปหน้านะครับที่เราจะเจอกันใหม่ งั้นก็ bye bye นะครับจบ intro นะ
บ๊ายบาย
bye bye